ก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทเสาเอกเป็นอย่างดีนะครับในการร่วมกันในการจัดการงานก่อสร้างนะครับที่มันสำเร็จลุล่วงจนมาถึงวันนี้ได้ งานงานของเสาเอกนี่นะที่เราเราต้องขอชื่นชมมากก็คือในส่วนของงานโครงสร้างนะครับผมที่สามารถทำงานโครงสร้างได้ไวตามแผนนะครับเรื่องความแข็งแรงความมั่นคงจนเป็นที่ประทับใจของฝ่ายเจ้าของโครงการนะครับอันนี้อันนี้ด้านงานด้านโครงสร้างเนี่ยเราเราต้องขอชื่นชมเป็นพิเศษเลยนะครับผมสำหรับทีมงานนะเสาเอกก็เป็นทีมงานที่เป็นกันเองมากเลยนะในการทำงานร่วมกันเนี่ยเราเราก็จะพยายาม ลดข้อขัดแย้งในการร่วมกันทำงานต่างๆนะในการประสานงานกันทุกฝ่ายนะถึงแม้ว่าผู้รับเหมาจะมีอยู่หลายชุดในนามของเจ้าของจัดหามาเองอะไรพวกนี้นะครับทางเสาเอกก็ให้ความร่วมมือในการประสานงานในการทำงานร่วมกันครับ